Seed Awards five.
นะครับของ การประกาศผลรางวัลนะครับ
ย้ำอีกครั้ง
ถูกมาก
ใช่แล้วว่าไม่ได้กันง่ายๆ เพราะว่าปีปีหนึ่งเนี่ยหรือแค่วันวันหนึ่งก็ได้ในคลื่นของเราเนี่ยเปิดเพลงของศิลปินเยอะแยะมากมายหลายร้อยเพลงหลายร้อยกลุ่มศิลปินเพราะฉะนั้นกว่าจะคัดมาในแต่ละสาขารางวัลเนี่ยต้องเลือกกันจนหยดสุดท้าย เลือกกันเรียกได้ว่าทั้งผลโหวตการที่มีผู้ฟังส่งเข้ามาขอเพลงนะครับและเพลงที่ติดชาร์ตของเราและเหตุผลอื่นๆอีกเพียบเลย เอาละครับศิลปินกลุ่มต่อไป
ศิลปินกลุ่มต่อไปนะครับ
ตรงนี้เนี่ยตอนนี้เพลงกำลังเปิดอยู่ในคลื่นของเราเลย
ครับ
แล้วก็
วง Puzzle นั่นเองนะครับ
ครับผม
เป็นศิลปิน หน้าใหม่แต่ว่าฝีมือดีเลยทีเดียวนะครับศิลปินกลุ่มนี้ก็อย่าลืมจับตามองเชื่อว่าจะมีผลงานดีๆเช่นเดียวกันนะครับให้เราได้ฟังกันอย่างแน่นอนคลื่น Seed เก้าสิบเจ็ดจุดห้า เอฟ เอ็ม นะครับ
ครับจะหน้าเก่าหน้าใหม่ หน้าไหนอะไรยังไงเราเปิดให้หมดทุกเพลงอยู่แล้ว ผมรู้นะครับคุณคิดอะไรอยู่คุณคิดในใจว่าถ้าเปลี่ยนเป็น จี ทเวนตี้ ไม่ได้มาเปียร์เซ็ตจะดีกว่านี้
เอานี่ภรรยาคุณไม่ใช่เหรอฮะ
ไม่ใช่
ว่าจะมาเปิดตัวในงานนี้
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
คุณพูดอย่างนี้นี่น้องเขาเสียหายหมดนะ นะครับ
ที่
นะเป็นทีมงานที่น่ารักของเราอีกหนึ่ง
ทีมงาน Seed นี่บอกได้เลยว่าจริงๆกว่าจะออกมาเป็นงานนี้ได้กว่าจะมารวบรวมผลงานได้ทีมงาน Seed หมด
ครับแล้วกว่าจะจัดงานวันนี้ได้สำเร็จต้องบอกด้วยว่าทุกคนทุ่มเททุกหยาดเหงื่อแรงกายอย่างแท้จริงไม่ใช่แค่เพียงพวกเราเหล่าดีเจตรงนี้เท่านั้นนะฮะ
ศิลปินกลุ่มต่อไปนะครับคนรักงานใหม่ของเรานะครับกลุ่มที่มีชื่อว่าฟางลองดูแบนด้วยนะครับ
กลุ่มนี้ก็เข้าชิงกับเราสาขาอินดี้ด้วยศิลปินอินดี้ยอดนิยมนะครับก็มีลุ้นเพราะสไตล์เพลงของเขาจะต่างกับวงอื่นๆเลยทีเดียว
เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมชีวิตด้านในนะครับวันนี้แน่นอนหลายช่องทางเลยทีเดียวที่
Seed เรามาหลายครั้งนะครับ Seed Award เรามานะครับครั้งนี้ก็ได้มาร่วม Seed Awards ครั้งที่ ห้า ด้วยก็ยังไงครับผลงานรับรองว่านี้ติดหูคนฟังแล้วขอให้โชคดีครับเดี๋ยวเจอกันข้างในครับผมขอบคุณมากครับ
จะบอกได้เลยว่าคุยกับเราชอบอาร์ตฟลอร์มาก
ใช่แล้วนะฮะ
ชอบมาก
ครับ
ครับ
จริงๆเราอยากคุยนานกว่านี้แต่ว่ามันศิลปินทยอยมาเยอะมาก
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าถ้าคุยนานจะคุยไม่ได้
ที่เรา ครับที่เราเห็นที่น้องๆเดินไปตรงนี้นะฮะเราเราเห็น
เป็นสามสาวเฟย์ฟางแก้ว
เห็นเฟย์ฟางแก้วเราเห็นเอ่อเนโกะจัมนะครับ
อ่า โกจามครับผม
เนโกะจัมนี่ก็ถือว่าเป็นศิลปินที่มีผลงานแล้วก็ให้ให้เราได้ดูกัน
ใช่
ที่ญี่ปุ่นนี่ดังมากๆ
แล้วมีแฟนคลับร้องเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วย
ครับเอาเพลงเนี่ยเอาเพลงโอ เพลงของน้องเราเนี่ยไปทำเป็นเพลงประกอบการ์ตูนนะครับไปทำโอ้ยเรียกว่าไปศิลปินที่โลก นะครับที่ดังมากๆแล้วก็ที่นู่นเขาก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดีกับศิลปินไทยของเรานะครับเป็นอีกหนึ่งความน่าภูมิใจ
ตอนนี้หนุ่มๆนะฮะอีกห้าคนที่ถ่ายรูปอยู่ก็คือวง K-OTIC
เค โอที
อ่านี่ก็เป็นวงขวัญใจของวัยรุ่นยุคนี้ต้องต้องพูดอย่างนั้นเลยก็ว่าได้
ครับผม
นะฮะเหงาป่าตอนนี้นี่ฮิตมากทุกคนร้องได้ นะครับเชิญ K-OTIC บนเวทีด้วยครับ
ขอเชิญนะฮะ
เพราะกลุ่มศิลปิน เอ เอฟ ก็ตามมาแล้ว
ครับ สวัสดีครับน้องๆคร
ไม่ยุติธรรมเลัยอ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ สวัสดีครับ
พอ K-OTIC ขึ้นมากรี๊ดดังกว่าคนอื่นไม่ยุติธรรมเลย รู้สึกยังไงครับน้องๆทั้งห้าหนุ่มที่วันนี้โอ้โหได้เข้าชิงกับเราด้วยแล้วก็ได้มาร่วมงานครั้งนี้
ครับผม ก็ตื่นเต้นมากว่าจะได้รางวัลหรือเปล่าว่าวันนี้ก็มีถึงสามสาขาเลยที่เข้าชิงครับก็ตื่นเต้นมากๆครับแล้วก็มาเชียร์เพื่อนๆจากคามิกาเซ่ด้วยเพราะวันนี้มีโชว์โชว์พิเศษ
เอาแล้ววันนี้ K-OTIC ไม่โชว์ครับ
วันนี้พวกเราขอมาร่วมงานดีกว่า
แค่มาเป็นแฟนก็ดีใจแล้ว
ครับผม โอ้ยเพลง เค โอ ที นี่ก็ดังอยู่แล้วนะทุกซิงเกิลที่ได้รับการตอบรับแล้วก็ปีนี้ถูกเสนอชื่อเข้าสู่
นะฮะ ไม่ได้เอาให้ได้ขอให้โชคดีนะ
ไอ้นี่ศิลปินใหม่แล้วครับ
ครับ
โอ้โห
มาจากเกาหลี
โอ้โหมาจากเกาหลีเลยแม่วันนี้วันนี้เปลี่ยนลุคเลยเก๊กหล่อเหมือนเดิม
นะฮะ ครับผม
ครับผม
เดี๋ยวเจอกับหนุ่มๆวง K-OTIC ได้ข้างในงานนะครับเดี๋ยวเจอกัน
ขอบคุณมากครับ
ขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ
ขอโชคดีครับผม
หลายๆคนคงอยากให้พูดคุยนานกว่านี้แต่เนื่องจากตอนนี้ศิลปินทยอยมาเพียบเลย
ครับ
ทั้งกลุ่มศิลปิน เอ เอฟ นะครับ
ครับ
ที่หลายคนเชียร์นัททิวนัททิวเนี่ยนัททิวเดินมาแล้ว
เสียงอยู่ไหนจ้าเสียงอยู่ไหน ศิลปินจาก Academy Fantasia นั่นเอง
ไปถึงมีสาวๆเนี่ยผมมองไกลๆนี่เป็น ไม่แน่ใจว่าใช่วง Black Beauty หรือเปล่าน่าจะเป็น Black Beauty นะฮะ
ครับ
นะครับ เอาละครับ
ครับวันนี้ศิลปินมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ
แก๊งศิลปิน เอ เอฟ นี่นะรวมมาหลายต้องบอกว่าหลายซีซั่นเลย รวมไปถึงซานิคนใส่หมวกที่ ที่หลายคนมาให้กำลังใจเชียร์อยู่นะฮะ
เอาแฟนคลับซานี
เดี๋ยวไปกรี๊ด
สวัสดีศิลปิน เอ เอฟ นะฮะมีผลงานดีๆให้เราได้ฟังกันทุกๆปีเลยทีเดียวนะฮะ